ចេញវីដេអូអឺមកសុំចិត្តបងបងមួយចំនួនខ្លះគាត់យករូបខ្ញុំយករូបប្តីខ្ញុំទៅផុសអឺទាំងអត់បានប្រាប់ខ្ញុំមុនខ្ញុំក៏អត់ដឹងដែរដែលគេយកប្តីរូបថតប្តីខ្ញុំទៅផុសហ្នឹងគេអត់បានឆាតមកសុំថាចែអើយខ្ញុំសុំយករូបថតប្តីចែឯងទៅផុសឬរូបថតបងឯងទៅទៅផុសជួយសុំជំនួយ។
តែតែទៀត តែ
นี่แหละครับทุกคน พี่ๆยังจำหนุ่มเขมรที่เตะรองเท้ามาเขี่ยเงินบาทไทยได้ไหมครับนะบ่าวกีตาร์มาอัปเดตสถานการณ์หนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ที่กรรมตามสนองเนาะที่เขาใช้เท้าของเขาเนี่ยนะครับ เตะรองเท้าแล้วมาเขี่ยธนบัตรไทยนะครับ โดยที่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงหมิ่นเบื้องสูงลบหลู่ธนบัตรไทยลบหลู่เงินไทยนะครับ ทั้งที่ตัวเองคาดว่าจะทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ในโรงงานประเทศไทยที่ไหนสักแห่งนะครับ แต่ล่าสุดบ่าวกีตาร์ได้ไปสืบมาชัดเจนแล้วท่านผู้ชมเนาะหนุ่มเขมรคนนี้ทำงานที่โรงงานที่เขมรครับนะไม่ใช่ประเทศไทยที่เขมรนะครับโรงงานที่เขมรนะกับเพื่อนของเขานะครับ อันนี้ก็คือรายแรกนะครับรายแรกที่เริ่มนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการนะครับเตะรองเท้าแล้วมาใส่เงินบาทไทยมาเขี่ยเงินบาทไทยนะครับ ตอนนี้ขาของเขาทั้งสองข้างนะครับใช้งานไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้นะตอนนี้เป็นภาระให้ลูกเต้าให้ครอบครัวนะครับ ให้เมียนะครับอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวนะครับ เดินไม่ได้ทั้งสองข้างนะในปัจจุบันนี้เดินไม่ได้เลยท่านผู้ชมเนาะต้องให้เมียพยุงต้องให้เมียอุ้มนะครับเหมือนเด็กเลยนะตอนนี้ อุ้มผัวออกจากบ้านอุ้มผัวเข้าบ้านนะครับนะนี่แหละครับ นี่คือความรักชาติรักชาติในทางที่ผิดนะครับ รักชาติแต่มาเหยียบย่ำธนบัตรคนอื่นเหยียบย่ำเงินบาทของคนอื่นเหยียบย่ำธงชาติประเทศอื่นนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ <coughs> อย่าหาทำนะครับนะ บ่าวกีตาร์มาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆได้ดูกันว่าชีวิตของหนุ่มเขมรคนนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากได้รับการช่วยเหลือ ข้าวหนึ่งกระสอบนะครับนะกาแฟ ถุงหนึ่งนะครับนะเงินห้าสิบเรียว เนาะท่านผู้ชม บ่าวกีตาร์ก็ต้องมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่าชีวิตประจำวันของหนุ่มเขมรคนนี้เป็นยังไงนะครับหลังจากที่ทำคลิป ใส่รองเท้าเขี่ยเงินบาทไทยนะครับสุดท้าย ขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้กลายเป็นคนพิการนะครับเนาะนี่ครับสมน้ำหน้าเนาะทำอะไรไม่คิดนะครับลบหลู่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับสุดท้ายก็ต้องมาเป็นภาระของครอบครัวเนาะการกระทำแบบนี้คือคนเนรคุณนะครับคนเนรคุณ แถมยังเนรคุณเงินที่เลี้ยงชีวิตตัวเองนะครับนะเงินที่เลี้ยงครอบครัวตัวเองสุดท้าย กรรมก็ตามสนองหนุ่มเขมรคนนี้ นะครับเป็นไงครับทีนี้ สำนึกผิดตอนนี้ก็ยังไม่ทันนะครับนะ เมียออกมาระบายนะครับว่าทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผัวนะครับนะ ทำงานที่โรงงานดีๆไม่ชอบนะครับนะชอบไปทำพฤติกรรมต่ำๆนะครับสุดท้ายเป็นไงครับ นะ ไปขนของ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 ที่โรงงานสินค้าที่โรงงาน หล่นทับครับนะสุดท้ายเสียขาไปทั้งสองข้าง เป็นไงครับ ข้างชาติรักชาติ นะครับนะเหิมเกิมกลางนะครับ ชวนเพื่อนนะครับเล่นเล่นอะไรไม่เล่นนะครับมาเล่นเงินบาทไทยโดยที่มีรูปของ พระเจ้าอยู่หัวอยู่นั่น นะครับนะไม่รู้อิโนอิเนอะไรนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า ทำไปตามกระแสเพื่ออยากได้เงินนะครับเหมือนกับอินฟูหลายๆท่านของคนเขมรนะสุดท้ายเป็นไงครับกรรมกลับมาตามสนองตัวเองนะครับทำงานเลี้ยงครอบครัวดีๆไม่ชอบ นะครับสุดท้ายเป็นไง ให้เมียหามขี้หามเยี่ยวนะครับแม้แต่จะเดิน นะครับก็ยังเดินไม่ได้หมดสภาพครับเนาะ พี่ๆได้มาเห็นคลิปของเขาแล้วก็จะสมน้ำหน้าหรือจะสงสารครับนะบอกกีตาร์จะเอาคลิปของหนุ่มเขมรที่เตะรองเท้ามาเขี่ยธนบัตรไทยเขี่ยเงินบาทไทยนะครับมาให้รับชมกันนะมารับชมคลิปเต็มของเขาได้เลยครับนะ
តិចតិចទៀត តិចហើយ
Mình đoạt.
តិច អូច្បាស់ហ្នឹង។
อืม
ចេញវីដេអូអឺមកសុំចិត្តបងបងមួយចំនួនខ្លះគាត់យករូបខ្ញុំយករូបប្តីខ្ញុំទៅផុសអឺទាំងអត់បានប្រាប់ខ្ញុំមុនខ្ញុំក៏អត់ដឹងដែរដែលគេយកប្តីរូបថតប្តីខ្ញុំទៅផុសហ្នឹងគេអត់បានឆាតមកសុំថាចៅខ្ញុំសុំយករូបថតប្តីចៅឯងទៅផុសឬក៏រូបថតបងឯងទៅទៅផុសជួយសុំជំនួយឲ្យអីអត់ទេគេអត់មានប្រាប់ទេអញ្ចឹងបានខ្ញុំសុំចិត្តណាបងប្អូនណាកុំឲ្យគេខមមិនថាខ្ញុំនឹងបានលុយជំនួយច្រើនហេតុអីនៅតែផុសត្អូញអត់អត់អត់ទាំងខ្លួនឯងលុយជំនួយគេជួយរហូតបងប្អូនអើយអាណិតខ្ញុំទៅខ្ញុំខ្វះខាតមែនឥឡូវសុំផ្ទះគេនៅតាបង
นี่แหละครับทุกคน เป็นไงครับ อยากลองของ อยากเล่นกับระบบ อยากเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประเทศไทย อยู่ในธนบัตรไทย รู้ไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในธนบัตรในธนบัตรไทย ไม่มีสิ่งไหนทำร้ายได้นะครับ แม้แต่การสาปแช่งแม้แต่มนต์คาถาของเขมรแม้แต่ของเขมรยังไม่สามารถที่จะทำร้ายท่านได้นะครับ มีแต่คนเขมรเองที่จะพังพินาศนะครับ จะล่มจมประเทศจะไม่เจริญนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของคนเขมรเหยียบธงชาตินะ เหยียบเงินบาทไทยนะครับ เหยียบสินค้าไทย เป็นไงครับตอนนี้ สมแก่ใจหรือยังครับนะ ที่ไม่มีขาทั้งสองข้างนะครับ เท้าข้างไหนที่มันใช้เตะรองเท้ามาเขี่ยเงินบาทไทย สุดท้ายมันก็ต้องเสียไปข้างนั้น สุดท้ายมันก็ต้องเสียไปสองข้างนะครับ เป็นไง นี่แหละครับ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง กรรมตามสนองหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ชดใช้กับสิ่งที่เขาทำ ชดใช้กับสิ่งที่เขาก่อนะครับ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลานนะท่านผู้ชม มีญาติพี่น้องต้องบอกสอนนะ อย่าหาทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินประเทศไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นธงชาติประเทศไหน ก็มีเลือดเนื้อบรรพบุรุษ แม้แต่ธงชาติเขมรเอง คนเขมรยังเอาไปกอด ยังเอาไปไว้ที่บนหัว ยังกราบยังเคารพ แล้วธงชาติประเทศอื่น เขาก็ต้องเคารพ เขาก็ต้องรักนะครับ นะ อย่าไปหาทำ อย่าเอาธงชาติประเทศอื่น มาเหยียบย่ำ เพราะว่าคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าเขา มันไม่ใช่ครับ นะ อย่าหาทำ ถึงแม้จะทะเลาะกัน ถึงแม้จะเกลียดกันนะครับ มันก็ต้องพูดไปในกฎหมาย พูดไปตามความเป็นจริง นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นสินค้าไทยเอาไปเผา เอาไปเหยียบ เอาไปเททิ้ง เห็นธงชาติไทยเอาไปเช็ดเท้าเช็ดตีนถุยน้ำลายใส่แบบนี้ มันไม่ใช่ครับนะ มันไม่ใช่การรักชาติ มันคือการทำลายชาติ คนทั่วโลกเขาจะหัวเยาะว่าคนเขมรไม่มีการศึกษา ไม่มีการอบรมจากผู้นำนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องได้รับกรรมแบบนี้นะครับ พี่ๆคิดว่ายังไงครับ จะสงสารไหมครับ คนแบบนี้เนาะ ส่วนตัวบ่าวกีตาร์บอกว่าสมน้ำหน้าครับ ไม่สงสารนะครับนะ รักชาติแบบผิดวิธีแบบนี้ต้องกลับไปเรียนใหม่นะครับนะ ถ้าเกิดชาติหน้าเนาะ หนุ่มเขมร